สรุปผลการดำเนินงาน สกร.อำเภอจะแนะ ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 การศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในตำบล โดยมีกิจกรรมทายคำและเรียนรู้ศัพท์สองภาษา เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ณ กศน. ตำบลดุซงญอ วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรมโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีกิจกรรมมอบหนังสือ วารสารและสื่ออื่น ๆ ให้กับพ่อค้าต่อแม่ค้า และประชาชนผู้สนใจ ณ ตลาดชุมชน ตำบลดุซงญอ อำเภอจะแนะ วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 กิจกรรมนั่งที่ไหน อ่านที่นั่น เพื่อให้บริการแก่ประชาชนผู้สนใจ เป็นการส่งเสริมการอ่านให้กับหมู่บ้านที่ห่างไกลได้อ่านหนังสือที่ทันสมัย ตรงกับความต้องการ เสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน ณ ชคต.จะแนะ วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 มอบเกียรติบัตรให้กับนายมาหามะ เจ๊แตครู และนางสาวศรีตีนูนฮา ลาเต๊ะบือริง บรรณารักษ์ ได้รับรางวัลชมเชยในการคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ระดับจังหวัด ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีการศึกษา 2566 การศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 24 ถึง 27 กรกฎาคม 2566 ดำเนินการจัดกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำน้ำสมุนไพร ณ หมู่ที่ 3 บ้านมะนังกาแยง ตำบลจะแนะ วันที่ 24 ถึง 27 กรกฎาคม 2566 ดำเนินการจัดกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรวิชาขนมไทย ณ หมู่ที่ 2 บ้านกูมุง ตำบลช้างเผือก การศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ดำเนินการจัดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ณ สกร.อำเภอจะแนะ วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นิเทศติดตามนักศึกษาสอบกลางภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ สถาบันศึกษาปนศาสตราวิทยา วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ดำเนินการจัดสอบกลางภาคเรียน 1 ปีการศึกษา 2566 นักศึกษา กศน. ตำบลผดุงมาตร ณ กศน. ตำบลผดุงมาตร วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ดำเนินการจัดสอบกลางภาคเรียน 1 ปีการศึกษา 2566 นักศึกษา กศน. ตำบลดุซงญอ ณ กศน. ตำบลดุซงญอ